สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับ Queen Mary Channel กับเกม Planet Zoo Minimal Version นะคะ EP นี้เราก็จะมาต่อกันเรื่อง ที่เราทำกันไว้นะคะ เป็นโปรเจกต์สวนอาหารนะคะ Part 2 นั่นเอง เย้ ก็เราก็จะมาเริ่มทำที่ ตัว Steak House กันก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็จะต่อกันด้วยบาร์น้ำนะ ตัว Steak House นี่เราก็ จะให้คงคอนเซปต์มินิมอลนะคะ ก็เป็นแบบว่า ร้านอาหารริมชายหาดนะคะ เป็นมินิมอลริมชายหาดนะคะ คอนเซปต์ของเราจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่า ลองทำดูนะคะว่ามันจะออกมา work หรือว่าจะออกมาประมาณไหนนะคะ ก็ไปดูกันเลย เราแอบเปลี่ยนทางเข้านิดนึงนะคะ พอดีเรารู้สึกว่ามันแคบไปนะ เราอยากได้แบบกว้างๆกว่านี้นะคะ ก็เอาไว้นานี้ละกันนะคะ สองฝั่งเนาะ มันจะได้ทำให้ดูแบบว่าทางเข้ามันกว้าง หน้ากว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็พื้นที่มันจะได้แลคอนเน็กกันมากขึ้นนะคะ โลโก้สเต็กเฮาส์เราอยากได้แบบ cool ๆหน่อยนะคะ เราก็เลยใช้ เป็นรูปของน้องหมาป่าแบบดูทรงแบบมินิมอลมินิมอลหน่อยนะคะ ก็มาใส่เป็น แล้วก็เราจะเขียนคำว่า Steak House ลงไปนะคะ ให้ดูแบบมินิมอลขึ้นมานะคะ อันนี้คือเอามาประยุกต์ใช้เนาะ ก็แบบ อารมณ์ประมาณว่า สุนัขจิ้งจอกน้องวูฟอะไรเงี้ย ก็กินเนื้อกินสเต็กอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ อ้างอิง เหมือนลองใส่ไปใส่มาแล้วพื้นที่มันแบบแลไม่ค่อยพอนิดนึง เดี๋ยว เราต้องหาทางจัดการนะคะ ให้มันพอนะคะ เดี๋ยวเราต้องดูนะว่าอันไหนเราลดขนาดได้เราก็จะใช้แบบให้มันตัวเล็กลงนะคะ เพื่อที่มันจะได้พอกับคำว่า Steak House นั่นเองนะคะ นี่นะคะสรุปว่าตัว O เราจะใช้เป็น H จุดแล้วก็ O มันจะเป็น H O U S E เนาะเราก็จะใช้ H จุดแล้วก็ U S E นะคะ เพื่อประหยัดพื้นที่นะคะ เป็นการเล่น layer ตัวอักษรเปล่าหรอกพื้นที่ไม่พอนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปอาจจะทำหลังคานะคะ ให้มันแบบว่า ดูให้มันเรียบร้อย แต่เหมือนมันจะเตี้ยไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจจะลองยกสูงดูนะคะว่ามันอาจจะดูดีกว่านะ พอยกสูงแล้วก็ดูดีขึ้นมานะคะ ก็ประมาณนี้นะ สูงประมาณนี้กำลังดีนะคะ ไม่สูงเกินไป ไม่เตี้ยเกินไปนะ แล้วก็ ใส่เสา แล้วก็เดี๋ยวมาตกแต่งพื้นที่ร้านอาหารกันเลยจ้า เนื่องจากว่านะคะก็เราใช้ผนังปูนไปแล้วเนาะเคาน์เตอร์เราก็เลยอยากให้มันเป็นปูนด้วยนะคะ แต่เยา เยาเยาเยา <laughs> แต่เราอยากให้มันเป็นปูนเรียบๆอะแต่มันไม่มีก็ใช้อันนี้ไปก่อนละกันนะคะ ก่อนหน้านี้อันใหญ่เนาะสวยนะ แต่คือแบบพนักงานคือยืนจมไปกับเคาน์เตอร์เลยมันไม่เนียนนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นเสมือนโต๊ะครัวของเรานะคะ โต๊ะแบบ ทำอาหารเสิร์ฟลูกค้าอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะพยายามหาอุปกรณ์ วางซีนที่แบบ ใกล้เคียงที่สุดนะคะ ก็อาจจะวางอะไรได้ไม่เยอะเนาะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ทำให้เป็นเหมือนสเต็กเฮาส์ได้เลย คืออาจจะมีแหละแต่เราคิดไม่ออกนะคะ เราได้แค่นี้เราก็เอาเท่านี้นะจ๊ะ ก็มีเตาย่างด้วยนะคะ แล้วก็ คือ พนักงานของเราจะเอาสเต็กไปย่างตรงนั้นเพื่อมาเสิร์ฟลูกค้านะคะ <laughs> จินตนาการสำคัญนะคะ เกิดการย่างแตงโมเกิดขึ้นนะคะ คือเราเห็นมันสีแดงๆแบบอยากเอามาทำเป็นแบบ สเต็กเนียนๆอะไรเงี้ย แต่สรุปว่ามันไม่โอเคนะคะ มันไม่ได้นะ องศามันไม่ได้นะคะ ตกแต่งร้านสเต็กไป ตกแต่งมาเจออันนี้นะคะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปวางอีกมุมนึงก่อนนะ เพราะว่าอีกมุมนึงเรากะจะให้เป็นโซน truck food นะคะ ก็เป็นโซน minimal truck food กางเต็นท์ดูน้องอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพักร้านสเต็กไว้ก่อนนะคะ คิดไม่ออกเอาแค่นั้นไปก่อน แล้วก็มาต่อกันที่บาร์น้ำนะคะ อันนี้จะเป็นร้านขายน้ำ เป็นบาร์น้ำนั่งชิลของเราริมหาดดูน้องนะคะ อันนี้สวยนะคะ เราอยากได้เป็นคอนเซปต์แบบบาร์น้ำมินิมอลไม้ๆอะไรเงี้ย แต่แบบทำไปทำมามันไม่เข้ากับสเต็กเฮาส์ข้างๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบเดียวกันนะ มันจะได้ดูกลมกลืนกันนิดนึงนะ มาอีกแล้วนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ shelf หนังสือเราตั้งแต่มินิมอลคาเฟ่ตั้งแต่แคคตัสคาเฟ่นะคะ โคตรเป็นประโยชน์เลยนะคะ อุ้ยพูดไม่พอ เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ ก็นี่นะคะ ก็ ตกแต่งเป็นบาร์น้ำข้างหลัง เป็นเหมือนแบบ เคยสังเกตป่ะ เป็นบาร์น้ำ มันจะมีแบบว่าพวกขวดเหล้า พวกอะไร พวก selection wine selection whiskey อะไรของเขาต่างๆนะคะ แต่เราก็ เอาชั้นหนังสือของเรามาทำให้เป็นเหมือนอย่างนั้นนะคะ อันนี้สิ่งนี้ที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ก็คือ เสานะคะ เป็นแบบว่าเป็น ที่ห้อยไฟข้างบนนะคะ เป็นแบบหน้าบาร์ที่ห้อยไฟ เราจะทำเป็นไฟระยงระยางนิดนึงนะ ก็ จะได้ดูแบบชายหาดเนาะ แบบ มินิมอลชายหาด เรียกว่าอะไร อินดี้หรอ มันก็แบบ อะไรแบบ feel อารมณ์ชายหาดอย่างเงี้ยนะ มัน อาจจะดูสวยขึ้นได้ เดี๋ยวเราจะให้ดูโหมดกลางคืนกันด้วยนะคะ เพราะว่าเราคิดไว้ว่า โหมดกลางคืนมันจะต้องสวยแน่ๆ ใครเล่นเกมนี้นี่ เราเชื่อว่าเวลาใครทำ สิ่งก่อสร้างอะไรแล้วใส่ไฟนี่คือเล็งนานมากนะคะ กว่ามันจะตรงนะ กว่ามันจะเข้าล็อก ยิ่งทำอะไรยาวๆหรือใหญ่ๆนะแบบเล็งอยู่นั่นแหละ ใช่ปะ แล้วเราก็จะมาเพิ่มความย้อย ความรก ไม่รกสิ ความสวยงาม <laughs> อย่าใช้คำว่ารก <laughs> ความสวยงามของไฟนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าแค่ อย่างเดียวมันไม่พอนะคะ มันต้องแบบว่ามีเพิ่มนะคะ แบบรกรุงรังนิดนึง แต่สวย แต่สวยนะคะ รกแต่สวย ได้ปะ <laughs> อยากใส่เก้าอี้หน้าบาร์ต้องทำยังไงคะ เพราะว่าเก้าอี้ส่วนใหญ่มันติดกับทางเดินนะคะ อยากใส่เก้าอี้หน้าบาร์ก็คือใส่ทางเดินเพิ่มจ้า นี่วางได้แล้วนะคะ แต่เราต้องเลือกนิดนึงนะว่าเราจะใช้ เป็นไม้หรือว่าเป็นแก้วดีนะ คิดอยู่นะคะ สรุปไม้นะคะ แล้วก็มาตกแต่งด้านหน้ากันนิดนึง นิดนึงนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ไม่สุดสักที ตรงไหน ไม่เสร็จสักโซน <laughs> นึกได้ตรงไหนก็ไปทำตรงนั้นนะคะ ได้เวลาโหมดกลางคืนนะคะ ไหนมาดูซิว่าสวยเปล่า นี่ แต่รู้สึกเหมือนไฟมันยังน้อยไปนะคะ เราอาจจะต้องเพิ่มนะ มันมืดไปนะคะ ก๊อปทั้งยวงมาใส่เลยนะจ๊ะ เป็นคอนเซปต์ ยกสูงนิดนึงเพื่อ layer ของร้านนะคะ อาจจะดูสวยขึ้นนิดนึง ตอนแรกเราตั้งใจให้โซนมัน connect กับข้างนอกนะคะ แต่ว่าคิดไปคิดมาเราอาจจะแบบปิดโซนนี้ให้เป็นแบบเหมือนเดินเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยนะคะ ไม่อีกโลกหนึ่งหรอกก็แบบเดินเข้ามาอีกโซนหนึ่งอะไรเงี้ย พูดเวอร์วังไปงั้นเองนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะทำเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ ว่าอยากแบบดูคลิปที่แบบว่าสร้างเสร็จแล้วเลย หรือว่าอยากดูเราสร้างต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อไปให้ดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้นะ เราจะได้ตัดต่อคลิปถูกนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย